เชื่อว่าหลายคนต้องเคยได้ยินชื่อวันออกพรรษากันมาบ้างแล้วนะครับ หรืออาจจะกำลังวางแผนไปทำบุญตักบาตรกันอยู่ แต่เคยสงสัยไหมครับว่า เอ๊ะ จริง ๆ แล้ววันสำคัญทางพุทธศาสนาวันนี้มีที่มาที่ไปที่น่าสนใจขนาดไหน วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวเบื้องหลังไปพร้อม ๆ กันเลยครับ เผื่อใครจะปักหมุดในปฏิทินล่วงหน้านะครับ ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้ วันออกพรรษาจะตรงกับวันอังคารที่ เจ็ด ตุลาคม แต่ก่อนจะไปถึงวันนั้นเนี่ย เรามาย้อนดูที่มาที่ไปอันน่าทึ่งของวันสำคัญวันนี้กันก่อนดีกว่าครับ ใช่เลยครับ เบื้องหลังของวันออกพรรษานี่แหละครับ ที่มีเรื่องราวซ่อนอยู่ ที่บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ เรามาค่อยๆ คลี่คลายเรื่องราวนี้ไปทีละประเด็นกันเลย เอาแบบเข้าใจง่ายๆเลยนะครับ วันออกพรรษาก็เหมือนกับวันสิ้นสุดการเข้าคอร์สปฏิบัติธรรมครั้งใหญ่ของพระภิกษุสงฆ์นะครับ คือหลังจากที่ท่านต้องจำพรรษา หรือว่าอยู่กับที่ตลอด สาม เดือนในช่วงหน้าฝน พอถึงวันนี้ปุ๊บก็ถือว่าเป็นอันสิ้นสุดภารกิจ สามารถเดินทางไปเผยแผ่ศาสนาในที่ต่างๆ ต่อไปได้แล้วครับ แต่ความพีคของวันออกพรรษามันอยู่ตรงนี้ครับ เพราะในวันเดียวกันเนี้ยมันมีความหมายสองด้านที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยสำหรับคณะสงฆ์แล้ว วันนี้คือวันแห่งการทบทวนตัวเอง แต่สำหรับชาวพุทธอย่างเราๆแล้วเนี่ย มันคือวันแห่งการเฉลิมฉลองปาฏิหาริย์ครั้งสำคัญเลยทีเดียวครับ ในมุมของพระสงฆ์นะครับ วันนี้จะถูกเรียกว่าวันปวารณา ซึ่งเปรียบเสมือนวันเปิดใจคุยกันแบบจริง ๆ จังๆ เลย คือพระทุกรูปสามารถติชมตักเตือนกันได้แบบตรงไปตรงมาเลยนะครับว่าตลอด สาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีอะไรที่อาจจะร่วงเกินกันไปบ้าง เพื่ออะไรก็เพื่อขจัดข้อผิดพลาด และสร้างความเข้าใจอันดีต่อกันนั่นเองครับ ถือเป็นหลักปฏิบัติที่ทันสมัยมากๆเลยนะครับ เอาละครับ ทีนี้พักเรื่องในมุมของพระสงฆ์ไว้ก่อน เรามาเข้าสู่โหมดตำนานกันบ้างดีกว่า ซึ่งเรื่องนี้แหละครับที่เป็นที่มาของประเพณีที่เราคุ้นเคยกันในปัจจุบัน ตามพุทธประวัติเนี่ยนะครับ เล่ากันว่าพระพุทธเจ้าได้เสด็จขึ้นไปบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพื่อเทศนาโปรดพระมารดาของพระองค์ เป็นเวลานานถึง สาม เดือนเต็มๆเลย แล้วพอถึงเวลาที่จะเสด็จกลับลงมายังโลกมนุษย์ ที่เมืองสังกัสสนคร เหตุการณ์ที่ไม่ธรรมดาก็ได้เกิดขึ้นครับ และนี่คือไฮไลท์ของเรื่องราวทั้งหมดครับ ในวันที่พระองค์เสด็จกลับมา ทรงแสดงปาฏิหาริย์ครั้งยิ่งใหญ่ที่เรียกว่า โลกวิวรณปาฏิหาริย์หรือการเปิดโลก ลองนึกภาพตามนะครับ ในช่วงขณะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเทวดาบนสวรรค์ มนุษย์บนโลก หรือแม้แต่สรรพสัตว์ในนรก ทุกชีวิตต่างสามารถมองเห็นกันและกันได้ทั้งหมดเลย โอ้โห เป็นภาพที่น่าอัศจรรย์ใจมากๆเลยครับ แล้วตำนานที่น่าอัศจรรย์ใจเรื่องนี้ มันกลายมาเป็นประเพณีที่พวกเราปฏิบัติสืบต่อกันมาจนถึงทุกวันนี้ได้ยังไง เรามาหาคำตอบกันต่อเลยครับ กิจกรรมที่เป็นหัวใจสำคัญที่สุดเลยก็คือ ตักบาตรเทโวโรหณะครับคำว่าเทโวโรหณะเนี่ยแปลแบบตรงตัวเลยก็คือการเสด็จลงจากเทวโลก ซึ่งประเพณีนี้จะจัดขึ้นในวันรุ่งขึ้นหลังจากวันออกพรรษา ก็เพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์ปาฏิหาริย์ในวันนั้นนั่นเองครับ เสน่ห์ของพิธีนี้คือการจำลองเหตุการณ์ในพุทธประวัติอย่างชัดเจนเลยครับ คือจะมีการนิมนต์พระสงฆ์ให้เดินลงมาจากที่สูงๆ อย่างเช่นยอดเขา หรือบันไดโบสถ์เพื่อมารับบิณฑบาตจากชาวบ้านที่มารออยู่ข้างล่าง เป็นภาพที่ไม่ได้เห็นกันบ่อยๆนะครับ แล้วก็เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งศรัทธาจริง ๆ นอกจากการตักบาตรเทโวแล้วนะครับ ในช่วงนี้ชาวพุทธก็จะนิยมไปทำบุญฟังธรรมกันที่วัดสำหรับใครที่อยากปฏิบัติแบบเข้มข้นขึ้นมาหน่อย ก็จะมีการรักษาศีลนั่งสมาธิด้วย แล้วพอจบจากช่วงนี้ไปก็จะเข้าสู่เทศกาลทอดกฐิน ซึ่งเป็นอีกหนึ่งประเพณีใหญ่ที่สืบเนื่องต่อกันมาครับ เอาละครับ ก่อนจะจบกันไป เรามาดูข้อเท็จจริงที่น่าสนใจอีกสักเล็กน้อย ซึ่งเป็นคำถามที่หลายคนอาจจะยังสงสัยคาใจกันอยู่ คำถามยอดฮิตตลอดกาลเลยครับ ตกลงแล้ว วันออกพรรษาเนี่ยเป็นวันหยุดราชการหรือเปล่า คำตอบก็คือ ไม่ใช่ครับผม แม้ว่าวันออกพรรษาจะเป็นวันสำคัญทางศาสนามากๆ แต่ก็ยังไม่ถูกนับเป็นวันหยุดราชการอย่างเป็นทางการในปฏิทินของประเทศไทยนะครับ แต่ถึงจะไม่ใช่วันหยุดราชการ โอ้โห ในแง่ของความรู้สึกและวัฒนธรรมแล้วเนี่ย วันออกพรรษาก็ยังคงเป็นวันที่มีความหมายและสำคัญมากๆสำหรับชาวพุทธในประเทศไทย ที่เราสืบทอดความเชื่อนี้กันมาอย่างยาวนานครับ สุดท้ายนี้สิ่งที่น่าชวนคิดตามก็คือ ประเพณีเก่าแก่เย็นนี้กำลังบอกอะไรกับคนในยุคปัจจุบันบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปวารณาที่สอนให้เรากล้าเปิดใจรับฟังคำติติงเพื่อพัฒนาตัวเอง หรือตำนานการโปรดพระมารดาที่สะท้อนถึงความกตัญญู เรื่องราวเหล่านี้ยังคงเป็นแง่คิดดีๆ ที่สามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตของเราได้เสมอเลยครับ